ลายันไลฟ์บายอนันตา ศูนย์ดูแลสุขภาพระดับโลกรูปแบบใหม่ ที่มุ่งเปลี่ยนประสบการณ์ด้านสุขภาพได้เปิดให้บริการที่อนันตาลายันภูเก็ตรีสอร์ท รีสอร์ทริมทะเลที่เป็นมิตรกับครอบครัว โดยลายันไลฟ์นำความเชี่ยวชาญด้านสปาเพื่อสุขภาพของเครืออนันตา มาผสานเข้ากับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และศาสตร์การบำบัดแบบไทย เพื่อรังสรรค์โปรแกรมการดูแลสุขภาพสำหรับทุกช่วงสำคัญของชีวิต ในรูปแบบ Whole of Life โดยมีตั้งแต่โปรแกรมแบบ สาม วัน ไปจนถึง สิบ วัน ลายันไลฟ์บายอนันตาตั้งอยู่ในอาคาร สอง ชั้น บนพื้นที่ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร ออกแบบตามหลักไบโอฟิลิก ซึ่งเชื่อมโยงลายันไลฟ์ให้กลมกลืนกับความสดชื่นของธรรมชาติ และบรรยากาศรีสอร์ทริมทะเล เพื่อให้แขกได้สัมผัสประสบการณ์การดูแลสุขภาพควบคู่ไปกับพลังการบำบัดของธรรมชาติ โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผสานการประเมินและวินิจฉัยสุขภาพ ตามแนวทางการแพทย์สมัยใหม่เข้ากับภูมิปัญญาไทย ควบคู่กับการควบคุมอาหาร ตามหลักโภชนาการ และแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสม แต่ละโปรแกรมจะเริ่มต้นด้วยการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ การตรวจวินิจฉัยต่างๆ อาทิ การตรวจกายภาพผ่านเครื่องสแกนร่างกายแบบสามมิติ วิเคราะห์ผลตรวจก่อนออกโปรแกรมเฉพาะบุคคล ตามวิธี Life Message ที่ประกอบด้วยสี่เสาหลักของสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ได้แก่เวชศาสตร์ชะลอวัย การแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก และเวชศาสตร์วิถีชีวิต อัตลักษณ์ของลายันไลฟ์ยังชูองค์ประกอบธาตุทั้งสี่ตามทฤษฎี แพทย์แผนไทยประกอบด้วย ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ สร้างความสมดุลของสุขภาวะทางกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ด้วยแนวคิดอาหารคือชีวิต Food of Life นำเสนออาหารเพื่อสุขภาพอย่างพิถีพิถัน